มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการนำรูปปั้นครูกายแก้วนะคะไปตั้งไว้ในพื้นที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ครับ
ก็มีช่วงแรกนะก็มีคนทั้งไปกราบไหว้ขอพรบูชาอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่องค์เทพไม่ใช่องค์ที่แบบเราจะสามารถไปกราบไหว้ขอพรได้หรือเปล่าบางคนก็จะมีมองแบบนั้นก็เลยกลายเป็นกรณีเหมือนถกเถียงกันไปกันมาก็มีการเรียกร้องให้โรงแรมเดอะบาซ่านะที่เขาไปตั้งอยู่เนี่ยว่าย้ายออกเถอะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
มีคนไปร้องเรียนเพราะมันอาจจะดูไม่เหมาะสมปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะกรณีเรื่องนี้เนี่ยทางโรงแรมเนี่ยผู้บริหารโรงแรมออกมาแถลงยืนยันเลยว่าจะไม่มีการย้ายออกค่ะเพราะว่าผู้เช่าเนี่ยเขาเตรียมสร้างอาคารครอบรูปปั้นเอาไว้แล้วย้ายบอกได้ว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายคือมันย้ายไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของผู้เช่าพื้นที่ที่เขาทำสัญญาเช่าเอาไว้นะคะสำหรับประกอบกิจการตั้งเทวรูปเพื่อที่จะสักการะบูชานะคะ ไม่ส่งผลเสียต่อโรงแรมหรือว่าสังคมค่ะโดยนายชาลีนพวงศ์ณอยุธยาเลขาประธานกรรมการบริหารโรงแรมเดอะบาซ่าโฮเทลแบงคอกพร้อมด้วยทนายความก็ออกมาแถลงนะคะเรื่องสัญญาเช่าพื้นที่ทำไว้ 20 ปี ปีละ 2,400,000 บาทตั้งแต่มีการนำรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้งในพื้นที่ของโรงแรมก็ส่งผลดีหลายอย่างเขาบอกว่าลูกค้าก็เริ่มกลับมาซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติก็ทำให้โรงแรมมีชื่อเสียงมากขึ้นแต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายทางโรงแรมก็ได้หารือกับกรุงเทพมหานครและส่วนที่เกี่ยวข้องเสนอให้มีการต่อเติมสร้างอาคารมาครอบองค์ครูกายแก้วซึ่งกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการภายในระยะเวลา 2 เดือนด้วยงบประมาณ 60 ล้านบาทที่ผู้เช่าพื้นที่เป็นผู้ดำเนินการยืนยันว่าการจะยกเลิกสัญญากับผู้เช่าช่วงนั้นจะไม่มีอย่างแน่นอนและหากผู้เช่าจะนำเทวรูปองค์อื่นมาตั้งก็เป็นสิทธิ์โดยสมบูรณ์ นายชาลียังชี้แจงถึงนายไพโรจน์ทุ่งทองนะคะที่ก่อนหน้านี้มีการไปร้องต่อศาลให้มีคำสั่งย้ายรูปปั้นครูกายแก้วบอกว่าการออกมาให้ข่าวของนายไพโรจน์ทำให้โรงแรมได้รับความเสียหายแม้นายไพโรจน์จะเป็นผู้ก่อตั้งโรงแรมและมีหุ้นอยู่ 80% แต่ที่ผ่านมาเกิดปัญหาการชำระหนี้สินกับธนาคารทำให้โรงแรมต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูจึงมีการแต่งตั้งให้นายชาญตุลยาพิสิทธิ์ชัยขึ้นบริหารแทนถือว่านายไพโรจน์ไม่มีสิทธิ์แล้วอีกทั้งขณะนี้อยู่ระหว่างการฟ้องร้องทางอาญาและทางแพ่งหลังพบการทุจริตทำให้โรงแรมเสียหายหลายร้อยล้านบาทและกำลังจะฟ้องร้องต่อเนื่องอีก 30 คดีก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ